มาเด้อพี่น้องมาเด้อ หมกหัวปีพี่น้องนี่หมกหัวปี ใส่ไข่ ใส่ พริกแกงใส่ ใบไอ้ มะกรูดพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวใส่ใบตองไปหมกหม้อเลยเด้อพี่น้องหมกหม้อนี่ ใส่แป้งไปหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องให้มันจับเป็นก้อน เออขอบบุญขอบคุณแม่ใจที่เอาหัวปลีมาให้นะครับ แม่ใจเล่าหัวปีมาให้พี่น้อง ผมสิหมกหม้อ โอ้คือใหญ่เถอะวะพี่น้อง ห่อใหญ่โพดแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ เอาต้องแบ่งออกเฮ็ดสองหมกเหรอพี่น้องใหญ่โพด ห่อบ่ได้ ต้องง่ายๆนี่แหละพี่น้อง ห่อหมกบ้านเฮานี่ อาจสิบ่งามเด้อพี่น้อง มัดกับยางเลย นี่พี่น้อง หมกที่สองเด้อพี่น้องเด้อ ได้สองหมกพี่น้อง เนื่องจากมันใหญ่โพด ใบตองมันบ่พอห่อ เอาสิละกำลังงาม นี่ก็ใบตองน้อยพี่น้องเอ้ยเหี่ยหมดแล้ว ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบง่ายๆนี่แหละ มัดหัวมัดท้ายจุ่มๆเอาล้นเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันเด้อ แบบนี้แหละ ของเดี๋ยวจะแตกเพื่อแม่นว่าพี่น้อง อย่าให้มกแตกแค่นั้นแหละเอานี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาไปใส่หม้อหนึ่งพี่น้องบ่แม่น ใส่หนึ่งเลย เอาพี่น้องเดี๋ยวใส่หวดหนึ่งเลยบ่ต้องสนใจเรื่องหวดด้วยพี่น้อง หวด ไอ้นี่มันหวดอีหยังก็เขาเอิ้น หวดสู่ชีวิตพี่น้อง หวดสู้ชีวิต ครับปิดไว้เลยพี่น้อง นี่ หนึ่งจนมันสุกปานเขาเลยพี่น้องอ่ะต้องติดตามน้ำกัน มามามาพี่น้องมาเบิ่ง วันสุกยัง โอ้ย นี่ขนาดห่อแบบ บ่งามดินี่พี่น้อง เขาอาศัยว่าข้างในมันเอาเนาะ โอ้ยพี่น้อง คุณนะ โอ้เป็นตะกินอยู่ คุณไหม ปาดพี่น้อง หอม ผัด ปีกล้วยใส่ไข่ แบบบ้านๆพี่น้องไปกินน้ำกันครับผม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อพี่น้อง มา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 มื้อนี้ได้หมกปีกล้วยพี่น้องเนี่ย หมกปีกล้วยใส่ไข่ โอ้คักขนาดหอมหอมห่วยห่วยพี่น้อง แล้วก็ได้แจ่ว น้ำพริก ปลาร้า ยอดมัน หานาทีต้ม ผักกาด หมักทั่วนี่คือเก่าเลยพี่น้อง เอามามามาได้หัวหอมแดงกับมันพริกมะเฮ็ดแก้มลูกโดดพี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณ แม่ใจอีกเหมือนเดิมพี่น้อง ที่เก็บยอดมัน แล้วก็ปลีกล้วยมาให้นะครับขอบคุณมากๆแม่ใจ ยังเหลือลูกยอเอาไว้เมนูต่อไป ตอนแรกว่าจะทำเมนูวันนี้ สุดท้ายก็เลยเอาปลีกล้วยก่อนเดี๋ยวมันจะเสีย ลูกยอมันยังเก็บได้หลายวันเอายังไงขอบคุณมากๆนะแม่ใจนะที่เก็บมาให้ เนื่องจากเพิ่นเห็นผมกินผักนะพี่น้อง เราก็เก็บนั่นเก็บนี่มาให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ที่ผมรีวิวไปเมื่อวานแล้ว อันนั้นหมักมะละผักไส้ เราก็เก็บมาให้ปีกล้วยเราก็เก็บมาให้ มามามาพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วหิวพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็ไม่เฮ็ดกับข้าวเอง นี่ปีกล้วยนี่ก็เฮ็ดเองเนี่ยพี่น้อง อุ้ยแม่พี่น้อง หอมแซ่บมัน ให้แม่ลูกอ่อนนะเพื่อน กินปีกล้วย น้ำนมมา ดีเพิ่นว่าว่า อืม จับเสยพี่น้อง ทีแรกเราบอกผมว่าให้เอามา หั่นหั่นแล้วก็ชุบแป้งทอดแล้วว่า บาด ผมเฮ็ดบ่เป็น หั่นเสร็จก็ ลองบกเบิ่งกันนะว่าคิดปุ๊บปั๊บตอนนั้นซัดเลย อืม แซ่บตัวพี่น้อง หอมใบมะกรูด ยอดมันนี่ก็บ่ขมเด้พี่น้องเฮาต้มหรอก ออก มันมันหวานหวานจักหน่อย ออกกินยอดมันนะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องกินน้ำเย็น มีแห้งขนาด ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้แสบเสยเลยพี่น้อง หมกหัวปี หนึ่งใส่หม้อหนึ่งเลยใส่ ใส่หวดหนึ่งเข่าไหมพี่น้อง ได้สองหมก ที่แรกว่าจะเฮ็ดหมกเดียวห่อใหญ่โพด <laughs> มันห่อบ่ได้พี่น้องใบตองมันหน่อย ก็เลย เฮ็ดไปสองหมก เฮ็ดไปสองหมก หมกหนึ่งเอาไว้ให้นางเอกอยู่พี่น้องกับลูก ส่วนผมเอาหมกน้อยมากินดอก โอ้คักลองลองไปจัดเบิ่งเด้อพี่น้อง จังใดก็ขอบ บุญขอบคุณ แม่สมใจเด้อครับเด้อ ที่นำผัก หลายๆอย่างมาให้ มาฝาก เราเป็น เอฟ ซี ผมเนาะครับเรา เบิ่งผมอยู่ตลอดเราก็เลยเห็นผมมักกินผักเราเลย ปลูกเองที่บ้านเราเลยว่าเก็บมาฝากมื้อนั้น โทรหาแล้วหาอีกผมมันติดธุระบ่ได้รับสายเราก็เลยขอโทษขออภัยเด้อแม่เด้อ บัดไปเขาเวียนไปพ้อกันเราเลยบอกไปเอาผักเพิ่นว่าเก็บมาในรถใส่รถมาให้โอ้ ขอบคุณหลายๆแม่ใจยังยังเหลือลูกยออยู่เดี๋ยวสิตำลูกยอสู่พี่น้องกินอยู่พี่น้อง เอามื้อใด นั่นๆก่อน มื้อนี้เอาพวกผักพวกนี้ไปก่อนเพราะซั่นมันสิเสียพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งตู้เย็นผมเนี่ยมันใส่โดนบ่ได้ ใส่เกินมือหนึ่งแล้วปุ๊บไหม้หมดเลย จังให้พี่น้องเบิ่งเมื่อวานล่ะผักเพิ่งไหม้หมด ต้องเอามาห้อยไว้ข้างนอก เอาสำหรับมื้อนี้ก็ฝากคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องจังใดก็ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมคือเก่าพี่น้อง บ่ว่าพี่น้องสิอยู่ตามประเทศต่างแดนขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาร่วมชมคลิป จนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาไปก่อนพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไป ก่อนจากก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์อย่ามาใกล้ความไข้อย่ามาเวียนลำลำเรื่อยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องสาธุเอาสำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมจากลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ